Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โดมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุวิเชษฐ์ยี่ผู้ศรีปลัดเทศบาลตำบลชนแดนรักษาการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชนแดนเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษามีนายสุรชาติเมืองเป้ผู้อำนวยการกองการสาธารณสุขนายสิทธิชัยวิชัยธนพัฒน์ผู้อำนวยการกองการช่างนายพิชัยพิบาลศรีหัวหน้าฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมมีนางธานิตสิงห์เวียงผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลกล่าวรายงานว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและจริงจังปัจจุบันนั้นมีความรุนแรงมากขึ้นทุกขณะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทางด้านความมั่นคงการพัฒนาทางด้านของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมประกอบกับกลุ่มเด็กและเยาวชนอยากรู้อยากลองจึงถูกชักจูงให้ใช้สิ่งเสพติดได้ง่ายจากปัญหาดังกล่าวโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชนแดนตระหนักว่าโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสังคมนอกจากจะให้ความรู้แล้วยังช่วยการหาแนวทางในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาอีกประการหนึ่งด้วยเพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะค่านิยมที่โรงเรียนกำหนดให้นักเรียนอยู่ร่วมกับสังคมและมีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดรวมทั้งให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตที่ดีให้รู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดและแนวทางในการป้องกันในสถานศึกษาโดยมีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ถือป้ายเชิญชวนในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียนซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีการดำเนินการตามมาตรการเว้นระยะห่างและตรวจวัดอุณหภูมินักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนซึ่งมีผู้ปกครองนักเรียนหัวหน้าส่วนพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลจำนวนสองร้อยคนร่วมงาน